เป็นอาหารนะครับผมเป็นมื้อดึกๆนะนี่ก็คือตอนนี้ก็จะเป็นอ่าข้าวต้มกุ้ย ปลาหมึกทอดนะผมก็คือ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็ช่วยได้นะครับนี่ช่วยได้มื้อดึกก็คือประมาณสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับ คลายหิวเล็กน้อยนะเห็นไหมนี่ ทีนี้ถ้าเกิดเราท้องเสียนะมีมีคนท้องเสียนะ นะครับท้องเสียเนี่ยไปหาหมอไปหาอะไรก็จะช้าหน่อยใช่ไหมท้องเสียนะครับผม ให้เรากินแตงโมนะครับผมคือเวลาท้องเสียเราจะกินอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยอยากกินอะไร ให้กินแตงโมนะครับ อิ่มเลยให้อิ่มเลยอ่ะพอหิวก็กินแตงโมให้อิ่ม นะครับผมพอเรากินแตงโมอิ่มปุ๊บพอถ่ายปุ๊บ ก็จะหายหายจากการเจ็บท้องเลยหายจากท้องเสียเลยเพราะว่าแตงโมมันจะไปดูด ไปดูดซับ อ่าเขาเรียกสมมติเรากินยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็ไม่หมดมันใช้เวลานานแต่ถ้ากินแตงโมเนี่ยมันจะพอเรากระเพาะเราย่อยปุ๊บบีบน้ำออกพอไปถึงเพราะว่าเราคนเราท้องเสียมันเสียกระเพาะล่างมันไม่ไม่เสียกระเพาะย่อยนะ มันเสียลำไส้ล่างครับ เพราะถ้าเกิดเป็นลำไส้บนนั่นจะมีอย่างนะผมคนคนละอย่างจะอ้วกจะอาเจียน หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าผ่านลำไส้ไปแล้วเนี่ยท้องเสียเนี่ยมันจะเป็นเชื้อโรคตรงตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะพอย่อยเสร็จปุ๊บก็มีลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กลำไส้ดูดซับอะไรนะนะ พอเรากินแตงโมเข้าไปเนี่ยมันจะไปดูดซับ เชื้อโรคหายเลยถ่ายปุ๊บหายเลยวันเดียวเลยนะไม่เชื่อลองดูนะครับลองดูนะมันหายจริงๆนะนะครับกินแตงโมนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันนี้ร้อนๆอยู่นะร้อนๆอยู่นะครับผม นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆนะครับก็จะมีข้าวต้มกุ้ยขายสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับสมัยนี้ไม่ค่อยมีเขาจะจะมีเป็นบางพื้นที่นะข้าวต้มกุ้ยเขาเรียกข้าวต้มกุ้ยนะ ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงผัดอะไรเงี้ยนะผมนึกถึงความหลังนะผม นะ ก็ มามานั่งกินก็เรามีแค่อย่างเดียวไหมแต่ปกติเขาจะมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมเขามีหลายอย่างก็คือ อ่าปลาเค็มนะผมปลาอะไรอย่างเงี้ยนะเราสามารถสั่งได้นะแต่ตอนนี้เราเรายุคใหม่สมัยใหม่ก็ไม่ค่อยจะมีได้กินเท่าไหร่ละก็มีบ้างที่เป็นบางพื้นที่นะครับผม